ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำประทุน
อืม
เรากำลัง
กำลังอะไร
พายเรือนะคะ เข้ามาในวัด เอ้ย เข้ามาที่ถ้ำ
เฮ้ยมันลึกเหมือนเล่นไหว
เฮ้ย มันลึกอะ เรากลัวเพราะว่าเราพายเรือไม่เป็นนะคะ
โอ้เดะบังเด็กคอหมดเลย
เฮ้ย มันลึกก็แป๊ะเฮ้ย
เฮ้ยได้ยินเสียงแล้ว
เสียงหมาเห่านะคะ ตอนนี้มันวังเวงมาก เรากำลังพายเข้ามาแล้ว อันนี้วัดถ้ำประทุนนะคะ รอยคนเขามา โอ้โหยรอยคนเขามาเที่ยวกัน เรามากับน้อง R15 นะคะ ดูข้างหลังสิ ว่ามันน่ากลัวขนาดไหน ทริปนี้นะคะ เรามาที่เขาห้ายอดอำเภอบ่อทองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอะไรดีอะน้ำตกนะคะ
พายเรือ
เรากำลัง
เฮ้ย
เราจะเจอหมาหมา
อะไร
ตอนนี้เราเจอแสงสว่าง เพลงแสงแรกของ จะออกไปแตะขอบฟ้า
โอ้น้ำเย็นมากเลยเด็ก
เย็นดิ มันอยู่กับหินนะ จะออกไปแตะขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มีพระด้วยนะคะ ออกไปไม่มีหนทาง เฮ้ย อันนี้เปล่าวะ ชีวิตฉันต้องล้มลงใช่ไหม โอ้โห มีมอสด้วยค่ะ ห้อง
อ๋ออันนี้เป็นนั่นสวรรค์เด็กเด็กเด็ก
ตอนนี้นะคะ ป้าป้า
เด็กเป็นสวรรค์แล้วเด็ก
ตอนนี้ โอ้ย นี่คนดึงไม่ดู ตอนนี้ไฟสามีบอกว่ามาถึงสวรรค์แล้วนะคะ เรามาดูกันว่าสวรรค์มันเป็นไง ใช่เหรอวะ
ใช่แล้วเด็กเป็นสวรรค์
ไม่ใช่ถ้ำนั้น
นี่แหละสวรรค์วิมานเนี่ยเด็กที่เด็กชอบ
นี่นะคะ สำหรับใครที่จะมาเที่ยว ตรงนี้ก็มีอะไร นี่ มันคืออะไรวะ แป๊บหนึ่งนะ ใส่หมวกก่อน มันจะสร้าง ความปลอดภัยให้กับตัวเรา
นี่ไง เด็กเคยมีเพศสัมพันธ์กันใน
ดูครับเรามาแบบ
ถ้ำ
สังกะปวกมากเลยนะครับ เราจะเข้าไป บรรยากาศมันน่ากลัวนะคะ แต่เขาไม่เข้าไปนะ
นี่ตรงนี้เนี่ยมันเป็น
ไม่ใช่ มันเป็นดินเหนียวเหนียวอ่ะ
นี่มันเป็นปากถ้ำนะเนี่ย
มันติดรองเท้า
ไม่ใช่นี่มันเป็นปากถ้ำนี่
มัน มีอะไรเยอะแยะ
เจ๊
โห น้ำนี่ เย็นมากเลยนะคะ
โอ้ยนี่สวยเด้
โอ้ย เห็นไหม โอ้ นี่คือ จุดพีคนะครับ มืดมากครับ
เด้
นะ ก็ โอ๊ย โอ๊ย
ไอ้นี่มันเป็นห้องโถง ห้องใหญ่
แล้วก็ มันแบบว่า โอ้โห
นี่เด้ห้องโถงห้องใหญ่
เรามาแบบว่า ไหน
มาดูดิ
เราก็มุดเข้าไป มีน้ำไหม
มีน้ำหยดหยด
ดูนะครับ
เหล็กไหลไหมเนี่ย
ตอนนี้เหล็กไม่ไหลครับ ขี้จะไหล เพราะว่า กินข้าวเสร็จนะคะ โอ้ยโอ้ย กินข้าวเสร็จแล้วก็มา เรามา ไม่อยากรองเท้ามันลื่น ไม่อยากเข้าดูดิ
รองเท้าวางไม่ลื่นอยู่ดิ
แล้วมันก็ติดลื่นไม่เป็น
อันนี้สวยมากเลย ปฏิมากรรมชั้นยอด เองก็
ตอนนี้เราจะไป
เขี้ยว
ที่แสงสว่าง โอ้ตรงนี้สวยนะคะ ดูสิ มันเป็นอะไรอ่ะ มันน่าจะมีแอนเดอร์น้ำตกด้วยนะ รู้จักไหมแอนเดอร์น้ำตก ดูต้นไม้นี่มันคือศิลปะมากครับ ไงไง ลงครับ นี่คือบริเวณอาณาเขต มันคือสำนัก
เอ๊ะถ้ามีบ้านในนี้สวยไหม
ปฏิบัติธรรม
เนี่ย ถ้ามีบ้านในนี้
สวย
work อ่ะ
ดูต้นไม้ดิ เป็นไง เป็นไง ทริปนี้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่มันมีถ้ำเข้าไปอีก
เราจะเอาไปลง YouTube นี่นะจ๊ะ มีสวยไหม ดูใบนี้ดิ มันปิดเรามิดเลยเห็นปะ <laughs> ใหญ่เท่าบ้าน เราจะพามาดูฮาร์เบอร์แซแต่
สวยอ่ะ
สวยไหมบนนู้น นี่ไง
นี่วะนี่
ไม่ไป มันลื่นรองเท้า
ไม่ลื่นเนี่ยโอ้โห ชวนไปไหนก็ไม่ไปไม่ไป
ก็แปะไปแต่ละที่ลื่นๆน่ะ
เอ๊ะมีห้องน้ำอ่ะมาวะล่ะ
เราจะ ให้ดู เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศตอนที่เรา ออกไปข้างนอกนะ กล้องมันกลับไม่ได้อะ